มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ระหว่างรอคนเข้ามานะคะ วันนี้เป็น topic ที่สาวๆ หลายคนรวมถึงหนุ่มๆ เองก็ตามนะ inbox มาหากวางเยอะมากว่าคุณกวางขาสอนวิธีการแชทหน่อยได้ไหม จะทำยังไงอ่ะ เป็นคนคุยไม่เก่งอ่ะ คุยไปสักพักแล้วแบบไม่รู้จะคุยอะไรต่อแล้วอ่ะ แล้วมันไม่มีบทสนทนาเพิ่มแล้ว จะสร้างบทสนทนาที่น่าสนใจยังไง เหมือนยิ่งคุยกราฟยิ่งตก ใครเป็นมั่ง คือเหมือนแบบ3วันแรกดีมากเลยนะ แต่พอคุยไปเรื่อยๆกราฟตกค่ะกราฟตก ใครเป็นแบบนี้ สุดปัง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาทันวันนี้นะคะ มาดามสาวพันล้าน สาธุ อันนี้บอกกวางใช่ไหม มาดามสาวพันล้าน วันนี้มาทันนะคะ คุณต่ายค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำชื่อเล่นกันได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวกวางจะอ่านชื่อทุกคนนะ เพราะว่ากวางอยากรู้จักทุกคน ทุกคนรู้จักกวางแล้วอ่ะ มันไม่แฟร์นะ ถ้าเกิดว่ากวางไม่รู้จักคุณด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวย <laughs> สวัสดีเหมือนกันนะคะ Good morning ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะคุณกวาง คุณละไม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ว่าอย่างไทย ว่าอย่างงาม <laughs> สวัสดีเพิ่งเข้ามาค่ะ อ่ะ <coughs> เชื่อว่าคอร์สวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน เพราะกวางเชื่อว่าหนึ่งในการสื่อสารหลักของยุคนี้ ยุคสมัยนี้เลยนะคะ คือการแชท คือการ text บางทีอ่ะสำคัญกว่าการเจอตัว คือจริงๆการเจอตัวก็สำคัญแหละ แต่การแชทเนี่ยเป็นช่องเป็นประตูแรกในการเปิดเพื่อให้เราได้มาเดทกัน เพราะคนสมัยนี้บางทีมันยากมากเนาะ การที่เราจะไปนั่งนู่นนั่งนี่นั่งนั่น แล้วจะมีคนเข้ามาแบบชอบจังเลยขอเบอร์ได้ไหมครับ บางทีผู้ชายเขาก็ไม่กล้า คือผู้ชายเขาก็รู้สึกว่าเขากลัวเหมือนกัน แต่การที่เขาจะ follow IG follow Facebook เราแล้วทักเรามาทางแชทอะมันง่ายกว่า เพราะฉะนั้นการเริ่มความสัมพันธ์ในยุคนี้มันก็เลยจะไม่ได้เหมือนยุคคุณปู่คุณยายคุณพ่อคุณแม่เราที่แบบเดินงานวัดเจอกันแล้วปิ๊งกันแล้วก็แบบว่าเข้าใจไหมหนีออกจากบ้านไปขี่ควายด้วยกันอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่อารมณ์นั้นแล้ว <laughs> แต่ยุคนี้มันคือการแบบส่อง Instagram ส่อง Facebook ส่องไปส่องมา เฮ้ย รู้สึกคนนี้น่าสนใจทักแชท แต่ไอตอนแชทเนี่ยแหละค่ะ มันคือตัวการวัดผลเลยนะ ว่าเขาจะอยากมาเจอเราหรือไม่อยากมาเจอเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากปิดประตูให้ตัวเอง skill การแชทเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ทุกคนจะต้องเรียนในยุคนี้ กองพูดอย่างนี้เข้าใจนะคะ F เสื้อพี่กวางค่ะ <laughs> ตอนนี้เสื้อพี่หมดบ้านแล้ว <laughs> พี่เปิดขายเสื้อพี่2วันอะ หมดเลยอะ งงอะแล้วก็เปิดตู้มาว่าเอาแล้วฉันใส่อะไรอะ <laughs> <laughs> แต่ก็ดีนะคะ เหมือนทุกคนสนใจ ในแฟชั่นที่กวางใส่ยินดีนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเปิดไลฟ์ครั้งต่อไป เดี๋ยวจะขาย เดี๋ยวจะเปิดให้ F ใหม่นะคะ ในแฟนเพจไม่ใช่แฟนเพจ ใน Facebook ส่วนตัวกวางชื่อดารินแฮนเซนนะ กวางชอบเปิดขายเสื้อของกวางในเฟซนั้น โรสมาจากรัสเซียค่ะ ชอบทุกไลฟ์เลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณโรส สวัสดีค่ะ เพิ่งเข้ามาสวยมากๆเลยค่ะ คุณกวางขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคำชมนะคะ กวางจะบอกว่าความสวยเป็นสิ่งที่พัฒนาได้รู้ปะสวยทุกครั้งที่มาดูเลยนะคะ คุณฝนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาใหม่คุณกุ้ง มาทันไลฟ์ครั้งแรกคุณเจี๊ยบนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งเข้ามาค่ะ โอเค วันนี้ ดูทันสมัยมันคนละ feel เลยค่ะ <laughs> โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะคะ วิธีการแชท how to chat แชทยังไงให้ได้คบ กวางบอกเลยว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งจริต และเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่เราจะต้องฝึกเพื่อก่อนที่จะเจอตัว คนหลายคนน่ะ เราตัดสินกันจากการแชทแล้วอะพอแชทแล้วมันแบบไม่ work อะแต่จริงๆตัวจริงเราอาจจะดีก็ได้นะ ตัวจริงเราอาจจะมีเสน่ห์ work ก็ได้ แต่ละพอเราพิมพ์แชทอะเราทำให้โดนเส้นเขาไม่ได้อะบางทีเขาก็ปิดประตูเราเลย หรือเคยไหมคะที่ สนใจนะ คนคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาดูดีนะ ดูโปรไฟล์ดีทักแชทเรามา แต่คุยสักพักเขาดูน่าเบื่อจังเลยอะเราก็เลยแบบตัดเขาไปเลยปิดประตูใส่เขาไปเลย ใครเคยบ้าง เพราะฉะนั้นแชทสำคัญ skill การแชทเป็นสิ่งที่ต้องเรียนนะคะ วันนี้กวางมาให้ 5 skill 5 เทคนิคที่ทุกคนสามารถฟังวันนี้แล้วเอาลองไปปรับใช้ได้เลย แล้วรับรองว่าคุณภาพการแชทของคุณน่ะมันจะดีขึ้น น้อยแต่มาก น้อยแต่ได้ผล น้อยแต่แบบได้ใจ น้อยแต่ดึงดูด เข้าใจป่ะมันไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะอะแต่ว่าวิธีคืออะไรบ้าง ทุกวันนี้เพื่อนหลอกไปกินข้าวแต่นัดผู้ชายมาให้ อุ๊ยเพื่อนดีเด่นนะคะ เดี๋ยวทำโล่ให้ เพื่อนแบบนี้เพื่อนดีคบไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> คือ ว่าแสดงว่าเพื่อนอยากให้เรามีแฟน อุ๊ยเพื่อนแบบนี้เป็นคนดีนะคะคบไว้นานๆ <laughs> ข้อหนึ่งเลยค่ะ how to chat แชทยังไงให้ได้คบ <laughs> คือข้อหนึ่งเลยคือเริ่มแรกในการแชทเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเขาจะมาจีบเรา หรือเราจะไปจีบเขาก็ตาม สมมุติว่าเรา follow ใครสักคนหนึ่งเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เขาโดนเส้นหน้าที่การงานอาชีพ บุคลิกหุ่น ไลฟ์สไตล์เขามันดูน่าสนใจจังเลย เราจะพิมพ์ทักแชทยังไงดี หรือ กรณีที่ผู้ชายมาจีบเราเนี่ยในช่วงแรกเราจะคุยยังไงดี อันดับแรกค่ะ คุยแบบธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขามาจีบเราหรือเราไปจีบเขาโอเคป่ะ ในตอนแรกนะ คุยแบบสมมติเขาทักมาแล้วคุยแบบธรรมชาติเลย สมมุติว่าเขาทักมา อุ๊ยทำงานอะไรอ่ะ อันนี้งานอะไรอ่ะทำไมดูเท่จังเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้การสัมมนากวางค่ะ แล้วจากสัมมนาอะไรอยากรู้จังเลยกวางติดตามกวางมานานมากแล้ว แล้วก็เห็นกวางทำหลายอย่างมาก อ๋อ จริงๆ ตอนนี้ไม่ได้ทำหลายอย่างกวางโฟกัสอย่างเดียวคือสัมมนาแบบ เรื่องบุคลิกภาพค่ะ สร้าง charisma สร้างเสน่ห์ให้กับผู้หญิง เขาก็อ๋อเป็นงานที่น่าสนใจนะ แล้วเราก็ถามเขาว่าแล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ คือเหมือนกับคุยกันธรรมดา ไม่ได้แบบว่า มีการจีบในตอนแรกอย่างเราคุยแบบธรรมดาคุยเหมือนการโต้ตอบกันธรรมดาไม่ต้องมีอารมณ์ยังไม่ต้องมีสติกเกอร์ของการอ่อยยังไม่ต้องแบบว่า ทำไมคะถามทำไมคะน่าสนใจสนใจคนหรือว่าสนใจงานคะอะไรเงี้ยไม่เอานะไม่เอานะในช่วงแรกห้าม เสียเกมคือในช่วงแรกมันคือการคุยกันแบบธรรมดาคุยเพื่อเช็คว่าเคมีเขากับเราอะได้หรือเปล่าต่อให้มันไม่ได้มันจะได้ไม่เสียมิตรภาพคือถ้าเราแบบออกตัวแรงเหมือนแบบไปจีบหรือไปหยอดเขาเยอะเกินไปในช่วงแรกเนี้ยก็ว่าเราเสียคะแนนเพราะฉะนั้นมันคุยธรรมดาไปก่อนทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนคุยง่าย เราเป็นคนคุยง่ายนะแต่ว่าเราเป็นคนคุยแบบเป็นธรรมชาติไม่ได้คุยเหมือนกับว่าจะให้เขามาจีบหรือคุยแบบไปอ้อยเขาหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ สวัสดีค่ะเพิ่งมาค่ะมีค่ะแบบนี้บอกคุยไม่จบ <laughs> สวัสดีค่ะคุณกวางชอบความรู้ดีๆนะคะโอเคเพราะฉะนั้นข้อแรกค่ะต้องคุยแบบธรรมชาติค่ะคุยแบบไม่ได้มี emotional ไม่ได้ให้เขารู้สึกว่าเราชอบเขาหรืออะไรเขาคุยแบบไม่ได้มีอารมณ์คุยเหมือนเป็นเพื่อนกันปกติ ให้นึกซะว่าเวลาที่ผู้ชายทักแชทมาหาเราอะ เหมือนกับเราคุยกับเพื่อนเก่าสมัยมัธยมที่ไม่ได้เจอกันมานาน feel ประมาณนั้นนะเข้าใจป่ะเขาจะไม่ได้มีอารมณ์ว่าชอบไม่ชอบแต่เหมือนเป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่ทักมาแล้วอยาก relate อยากรู้จักกันก็ say hi กันนู่นนี่นั่นนะคะพี่กวางสอบถามค่ะเขาบอกเลิกหนูไปแล้วแต่ตอนนี้ยังใช้ชีวิตทุกอย่างปกติไม่เหมือนคนเลิกกันแต่เขาไม่ให้สถานะเราเหมือนเดิมถาม ก็ไม่ได้คำตอบหนูควรต้องทำยังไงคะข้อแรกเลยค่ะถ้าหนูอยากได้สถานะหนูต้องหยุดในสิ่งที่เขาต้องการเขาไม่ให้สถานะเราก็ไม่ให้ความเหมือนเดิมกับเขา อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราให้ความเหมือนเดิมทุกอย่างอย่างเช่นสมมตินะคะเคยเป็นแฟนกันไปกินไปเจอกันตอนกลางคืนไปกินข้าวด้วยกันมีเซ็กด้วยกันวันหนึ่งเขาบอกขอลดสถานะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนะแต่ทำทุกอย่างเหมือนเดิมมีเซ็กกับเราแล้วก็มาเจอเราบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ให้สถานะอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ถ้าไม่ให้สถานะ ก็ไม่มีเซ็กถ้าเขาลดเราลดด้วยอย่าไปยอมอยู่ในตำแหน่งที่เขาไม่ให้สถานะเราเพราะเราต้องการสถานะถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ให้สถานะก็บอกว่าเฮ้ย respect ไม่เป็นไรเลยเข้าใจคนเรามัน เป็นเพื่อนกันได้อะงั้นเป็นเพื่อนกันเถอะแล้วเราก็เหยียบเบรกเลยค่ะ โยนตัวออกห่างเขาเลยค่ะโรยตัวออกจากตึกนั้นเลยค่ะ <laughs> คือทำให้เขารู้ว่า เมื่อคุณชัดเจนอะฉันก็ชัดเจนนะแล้วทำให้เขารู้ว่าเราอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาแล้วเราเปลี่ยนไปแบบอย่างนี้เลยจากการที่เราให้ความสนใจโฟกัสเขาไม่ต้องโฟกัสเลยไปโฟกัสอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวเขามาเองแต่อย่าไปอยู่แบบไม่ให้สถานะไม่เอานะคะโอเคข้อแรกเลยค่ะคือ ใช้แบบคุยแบบธรรมชาติเหมือนเพื่อนเก่าทักมาถ้าผู้ชายทักมาจีบแรกๆอย่าเพิ่งทำตัวให้เขารู้สึกว่าฉันกำลังโดนจีบอยู่วะฉันเขินฉันละมุนละไมจังเลยอย่าเพิ่งอย่างนั้น ข้อต่อมาค่ะเมื่อคุยกันไปสักพักแล้วเนี่ยนะคะคือแบบ 2-3 วันแรก4วันแรกอาทิตย์แรกก็คุยกันตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะไรเงี้ย ข้อต่อมาเทคนิคคือคุยแชทแบบสั้น สั้นในที่นี้แต่ต้องมีคุณภาพนะไม่ใช่สั้นแบบเป็นคำสั้นๆนะค่ะชอบไปเอาอะไรเงี้ยไม่เอาอย่างนี้นะคะสั้นแบบนี้สั้นไม่มีคุณภาพคำว่าสั้นของกวางหมายถึงว่าเวลาพิมพ์ให้พิมพ์แบบมีคุณภาพแต่สั้นคือระยะเวลาสั้นการคุยแชทในช่วงแรกๆในช่วงอาทิตย์แรก2อาทิตย์แรกไม่ควรให้เวลาการพิมพ์แชทกับเขาเป็นชั่วโมง15นาทีพอแต่คุยให้สนุกคุยให้สนุกที่สุดสนุกทำยังไงเดี๋ยวให้เทคนิคในข้อต่อไปแต่เอาระยะเวลาก่อนว่าไม่ใช่วันนี้เรานั่งเล่นโทรศัพท์แบบสมมติมีคนทักมาเพิ่งแบบเขาอยากจะจีบเราอะเรารู้แหละคุยไปกับเขาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอีกวันก็คุยเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงมันเหมือนกับว่าเขาอะได้เราง่ายเกินไปในความรู้สึกเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาจำกัดกับเขาเพราะว่าอะไรเพราะเขายังไม่ใช่ priority หลัก เขาจะเป็น priority หลักต่อเมื่อเราถูกพัฒนาความสัมพันธ์แล้ววันนี้เป็นแค่คนเพิ่งมาจีบหรือคนที่เพิ่งเริ่มคุยกันแล้วยิ่งคุยกันในแชทเนี่ยสมมุติยังไม่เคยเจอตัวกันเลยอ่ะอย่าคุยเป็นชั่วโมงเด็ดขาดเพราะเวลาของเราสำคัญ อันนี้คือสิ่งที่เราทำให้เขารู้แต่ไม่ได้ต้องบอกนะว่าเฮ้ยเวลาฉันสำคัญนะฉันไม่ได้มีเวลาคุยอะไรกับเธอมากมายนะไม่ใช่ไม่ต้องพูดอย่างนี้แต่หมายถึงแบบสมมุติเราคุยไปอย่างสนุกเลยนะคะลากเขาไปถึงจุด peak state อะเหมือนดึงเขาขึ้นเหินอะเหินเวหาเสร็จปึ้งตัดบทเลยค่ะบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวต้องนอนแล้วนะพรุ่งนี้ทำงานเช้า good night ค่ะตึ้งจบ ผู้ชายก็แบบ เฮ้ยคุยสนุกอะจบแล้วเหรอ อยากคุยอีกอะมันทำให้เขาอยากที่จะคุยกับเราอีกในวันพรุ่งนี้แต่ถ้ามันคุยกันไปเรื่อยๆอะจนเหมือนกับกราฟมันขึ้นลากเป็นชั่วโมงจนกราฟมันตกแล้วอะ แล้วแบบคุยจนไม่รู้จะคุยอะไรแล้วอะแล้วยังดันทุลังคุยอะอันเนี้ยเราจบบทสนทนาด้วย emotional ที่มันไม่ใช่ peak state เข้าใจที่กงพูดปะอันนี้คือหลักจิตวิทยา อันนี้คือหลักจิตวิทยาเขาจะอยากคุยกับเราต่อเมื่ออารมณ์เขาค้างแต่ต้องค้างในจุดที่ดีนะไม่ได้ค้างในจุดที่มันต่ำเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยให้สนุกค่ะแต่ว่าให้เวลาเขาแป๊บเดียว แป๊บเดียว15นาที10นาทีต่อวันในช่วงแรกๆนะคะ อยากให้เขาทักมาทำยังไงดีคะเหมือนตอนนี้เราจะตามเขาแก้เกมยังไงอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้หญิงหลายคนทำพลาดผู้ชายก็ด้วยแหละไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวขอโทษนะกวางไม่ได้แยกเพศนะคะทุกคนบางคนในช่วงแรกบางทีอ่ะเอ้ยเราชอบเราโดนเส้นเขาอะเราก็พิมพ์หาเขารายงานทักแชท มันคาดเดาได้ไงมันคาดเดาได้พอมันคาดเดาได้เขาก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับเขาอยากจะไป หาความคาดเดาไม่ได้อะคือคนเราชอบความท้าทาย แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นความท้าทายให้เขาอะค่ะ แต่เราต้องเป็นความท้าทายที่น่ารักนะ เราต้องเป็นความท้าทายที่เขารู้สึกว่าเขามีความหวังนะ ไม่ใช่ท้าทายแล้วมันดูยากเย็นแสนเข็ญเกินไปไงเขาก็ไม่เอา ต้องให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมัน challenge มันท้าทายคุยแล้วสนุกคุยแล้วมันแบบมันได้รสชาติมันได้อะไรใหม่ ๆ มันได้ความสนุก แต่มันไม่ได้ตลอดเวลา <laughs> เข้าใจก่อนใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวกวางมาตอบคำถามให้นะแป๊บนึงนะกวางขอ run ข้อนี้ก่อนเผื่อมีคนแบบฟังอยู่ โอเค ในช่วงแรกห้ามคุยแชทเป็นชั่วโมงค่ะ ให้ space กับเขาให้พื้นที่กับเขาแค่ 10-15 นาทีพอแต่คุยให้มันสนุกคุยให้มันมีคุณภาพ ซึ่งการคุยให้สนุกกันคุยให้มีคุณภาพเนี่ยนะคะ คืออะไรคือข้อที่ 3 ค่ะ คือการคุยให้มีหลากหลายอารมณ์ สมมุติวันนี้คุยกันเรื่องงานเฮ้ยวันนี้เขาบอกเขาเครียดมาจากที่ทำงานเราก็เออเป็นยังไงบ้างตึ้งตึ้งตึ้งพรุ่งนี้เราลาก emotional ไปคุยเรื่องตลกเรื่องสนุกเรื่องที่มัน have fun อีกวันหนึ่งเราคุยเรื่องสาระเป้าหมายชีวิตหรืออะไรก็ได้ แต่ว่ามันอย่าให้ทุกวันมันเป็น pattern เดิมๆ เข้าใจใช่ไหมไม่ใช่แบบเอะอะก็คุยเรื่องงานทุกวันโอ้วันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยงานแบบไอ้นี่มากเลย วันรุ่งขึ้นเพิ่งเลิกงานเหนื่อยมากเหมือนกัน อีกวันหนึ่งเนี่ยทำงานเสร็จโหวันนี้นะเหนื่อยมากอยากมีคนกอดเหลือเกินเอะอะพูดแต่เรื่องงานพูดแต่เรื่องเหนื่อยเขาไม่ได้รู้จักคุณเยอะขึ้น คือคนเราเนี่ยนะเราจะคุยหรือเราจะอยากอยู่กับคนที่รู้สึกว่าเขามีหลายมิติอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนคุยได้หลายมิติ อย่างเช่นวันนี้คุยเรื่องเพลง วันนี้คุยเรื่องหนังวันพรุ่งนี้คุยเรื่องงาน คุยเรื่องเป้าหมายชีวิต เฮ้ยวันนี้คุยเรื่องหนังสือที่เราอ่านมา เฮ้ยพรุ่งนี้นะไม่มีสาระเลยคุยแต่เรื่องตลกหยอดเข้าไป อะไรบ้างทำให้มันตลกสนุกบ้างอะไรเงี้ย คือได้หมดเลยนะคะ คือแต่ละวันอะตัวเราอะเป็นคนเลือก เป็นคน lead บทสนทนาว่าจะให้ไปทางไหน ถ้าใครอยากรู้ in detail และ in technique นะ ว่าเราจะเป็นคน lead บทสนทนานั้นให้มี emotional ในวันนั้นอย่างไรนะคะ กวางมีเทคนิคในคอร์ส how to chat แชทยังไงให้ได้ครบ มันลงลึกมาก คอร์สเนี้ยเดี๋ยวกวางจะแถมกระจายเลยนะ ทั้งเนื้อหาทั้งคอนเทนต์ ใครสนใจลงคอร์สแชทเลย กวางจะบอกแม้กระทั่งว่า สมมุติเขาทักมาก็จริงนะ แต่คุณอะสามารถ lead ได้ว่าจะให้การสนทนาในวันนี้มันไปแบบ erotic มันไปแบบน่ารัก ตลก spontaneous หรือมันมาแบบ เฮ้ย เขาทึ่งในตัวคุณว่ะทำได้ทุกอย่าง จริง ๆ มันคือ magic มันคือ magic ถ้าคุณรู้เรื่องนี้นะ ใครก็อยากคบ การคุยแชทกวางไม่เคยวืดเลยกวางพูดจริง ๆ อันนี้คือแบบ proud to present มาก ฝึกพอนักเรียนนะคะ ฝึกพอจะได้มาถ่ายทอดต่อ กวางเอาประสบการณ์จริง ไม่ได้อ่านมาเฉยๆ ไม่ได้อ่านจากตำราแล้วเอามานั่งพูด กวางเรียน จิตวิทยา เสร็จปึ้ง กวางเอาสิ่งเนี้ยมาใช้จริง ๆ แล้วในคอร์ส how to chat เนี่ย กวางจะเปิดแชทจริงแชทลับ ที่กวางคุยทุกคนมาแล้วให้นักเรียนทุกคนดูเลยว่าอันนี้ work อันนี้ไม่ work อันนี้ work อันนี้ไม่ work เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นมันคือการแบบ เปิดมันคือ พลังเพื่อนสาวอะ <laughs> อยากให้ทุกคน work ในการแชทนะ เอาพลังกลับมาที่ตัวเราค่ะ ไม่ว่าเขาจะจีบเราหรือเราจีบเขาทำได้หมดนะคะ คอร์สนี้แม้กระทั่งคุณอยากจะจีบเขาก่อน กวางก็มีวิธีนะ เพราะกวางมีตัวอย่างในการจีบผู้ชายก่อนเหมือนกันว่าคุยแบบเนี้ยได้แน่นอน โอเค ข้อต่อมาค่ะ คือข้อที่3 เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราเริ่มโอเค คุมเกมแล้วคุยแบบธรรมชาติ สมมุติว่าเขาเป็นคนจีบเราแล้วกันเนาะเขาเป็นคนจีบเราคุยแบบธรรมชาติ คุยแบบสั้นๆ คุยแบบสนุกตลกหลากหลายอะไรเงี้ย ให้เราเริ่ม เขาเรียกว่าอะไร ดึงเบ็ดอะคือสมมุติว่าเวลาที่เราคุยคือการหย่อนเบ็ดหย่อนเบ็ดเพื่อให้ปลาตายใจเนี่ยก็ว่าให้ปลามันลากเหยื่อไปสักนิดนึง สักพักเราดึงเบ็ดค่ะ คือทำให้การคุยมันไม่สม่ำเสมอ สมมุติว่าเราคุยติดกันมา4วันแหละ วันรุ่งขึ้น ไม่ใช่เวลาเดิม เราจะหายไปในเวลาเดิมที่เคยคุยกัน ทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ อยู่ๆทำไมก็คาดเดาไม่ได้ เพราะเขาเคยคาดเดาได้มาก่อน ในช่วงแรกที่คุยนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของการเป็นแฟนนะคะ ถ้าเป็นแฟนมันจะต้องเรียนอีกอันหนึ่งนะ อันนี้คือช่วงแรก ช่วงแรกมันจะต้องมีการดึงเกมนิดนึง มันจะต้องมีการทำให้เขารู้สึก imbalance เสีย balance อะไรเงี้ย นึกออกปะเราก็แบบเหมือนหายไป สมมุติว่าเคยคุยกันหลังเลิกงาน อยู่ๆวันนี้หลังเลิกงานเราอาจจะตอบช้านิดนึง คุยอีกทีตอนนอนเลยว่าวันนี้แบบพอดีงานยุ่ง Good night นะคะ นอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะ แต่มันต้องเป็นการหายไปที่สุดท้ายแล้วทิ้งเมล็ดให้เขานิดนึง หย่อนขนมปังเป็นรางวัลให้เขานิดนึง นึกออกไหม แต่เราจะไม่ให้เวลา 10 นาที 15 นาทีกับเขาทุกวัน ในช่วงแรก พอเราเริ่มหย่อนเบ็ด เอ้ย เริ่มดึงเบ็ดปุ๊บ หลักการข้อที่5เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือดึงเบ็ดกลับมา ทำให้แบบ ทำให้ <laughs> เอ้ย เราดึงเบ็ด ดึงเบ็ดทำให้ปลาตกใจใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม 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 ต่อมาเราหย่อนเบ็ดอีกครั้งหนึ่งโดยการที่ พอเราเริ่มอาจจะยุ่งสักวัน2วัน แต่ให้เริ่มทักเขากลับไปก่อน อย่ารอเขาทักมา ให้เริ่มทักเขากลับไปก่อน ในเวลาที่จะเป็นตอนเช้าตื่นนอน เพราะรู้สึกว่าการตื่นนอน ถ้าเราทักหาใครก่อน แสดงว่าเรานึกถึงคนนั้น ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย หายไป3วันอะแต่เราอะคิดถึงนะ แต่ไม่ได้พูดว่าคิดถึงนะคะ แต่ทักไปตอนเช้าแบบ morning have a nice day นะ หรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่าแบบส่งรูปแมว ส่งรูปใครไป คือแบบการ morning ในตอนเช้าเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเราตื่นมาแล้วเรานึกถึงเขา นึกออกปะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันคือการแบบบูมทิ้งระเบิดแล้วทำให้เขาแบบ เฮ้ยเขายังสนใจเราอยู่อ่ะเขาหายไป 2-3 วันแต่เฮ้ยเขา morning มาว่ะ อันต่อมานะคะ ข้อนี้สำคัญมากอันนี้แถมให้เลยนะคะ คือเราจะต้องมีการหยอดในการคุยอ่ะแต่การหยอดในที่นี้มันจะต้องเป็นการหยอดแบบแพงนะกวางเขาจะเรียกว่าการทอดสะพานหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่กวางเรียกสิ่งนี้ว่าเราหยอดเมล็ดพันธุ์ ลูกเขินให้เขา กวางจะบอกให้ว่าการคุย ที่ ทำให้ผู้ชายตื่นเต้นที่สุดมันคือการคุยแล้วทำให้เขารู้สึกเขิน ให้เขารู้สึกเขินสมมุติว่าผู้ชายตัดผมมาใหม่ เขาตัดผมมาใหม่แล้วเขาส่งรูปให้เราดูว่าเอ้ยวันนี้ตัดผมมาใหม่ โอเคไหมเฮ้ยวันนี้ตัดผมมาใหม่เด้อไหมเฮ้ยวันนี้ตัดทรงใหม่โอเคไหมอะไรเงี้ยเหมือนเขาอยากได้การ confirm จากเราเป็นคุณจะตอบว่าไงคะถ้าผู้ชายตัดผมมาใหม่เป็นคุณจะตอบว่าไง โดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดผู้ชายตัดผมมาใหม่แล้วเขาส่งรูปมา เราจะตอบส่วนใหญ่แล้วถ้าเราอยากชมเขาเนาะเรียนเรื่องคำชมมาไงคุณกวางบอกให้ชมหล่อมากเลยดูดีมากเลยเฉยๆผู้ชายไม่เขิน ผู้ชายไม่เขิน ทริคนิดหนึ่งสมมุติว่าเขาถามว่าเขาเนี่ยดูดีไหมเอ้ยเขาถามว่าเขาตัดผมมาใหม่เป็นไงบ้าง แทนที่เราจะบอกว่าอุ้ยหล่อมากเลยเท่มากเลยเฉียบหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้ชายไม่เขินนะแต่ถ้าเราพูดว่า ดูดี สั้นๆนะดูดีแล้วเขาอาจจะส่งสติกเกอร์หรือส่งอะไรกลับมานิดนึงแล้วเราพูดไปอีกประโยคนึงว่าดูดีมากเลยแหละแล้วก็ส่งสติกเกอร์ เขินปะ ผู้ชายเขินผู้ชายแบบ ตอนแรกอะดูดีสั้นๆเพื่อให้เขาส่งสติกเกอร์อะไรบางอย่างกลับมา แล้วพอเขาส่งสติกเกอร์กลับมา อันเนี้ยหยอดลูกเขินให้เขาไปได้เต็มที่เลยว่าดูดีมากเลยแหละ แล้วส่งสติกเกอร์ขยิบตาให้เขาอันเนี้ยเขินกว่าไปชมเขาหล่ออีกกวางจะบอกให้เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคเห็นยังคะว่าแค่เปลี่ยนเทคนิควิธีการคุยนิดเดียว meaning เดิมแต่มันดึง emotional เขาได้มากกว่าเดิมทำให้เขาเขินทำให้ผู้ชายเซได้ทำให้ผู้ชายรู้สึกแบบ คุยกับเราแล้วมันตื่นเต้นขนลุกมันเร้าใจนึกออกไหมแต่มันไม่ใช่วิธีการแบบไปทอดสะพานแบบโอ้โหไปเซ็กซี่ไปแบบพูดเล่นทะลึ่งเลยเขาเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเลยวิธีการของกวางบอกให้ว่ามันจะ classy มากๆมันคือจิตวิทยาและเทคนิคการชมคนในชั้นลึกอะทำให้เขาเขินอะสมมุติว่า เราพูดกันถึงใครสักคนหนึ่งเนาะแบบ role model สักคนหนึ่งแล้วเราก็เฮ้ยเราชอบนักพูดคนนี้มากเลยอะกวางส่งนักพูดคนเนี้ยให้กับผู้ชายคนนี้แล้วเขาบอกว่า คือตั้งใจ สมมุติว่านักพูดคนนี้ชื่อเดียวกับผู้ชายคนนี้ เป็นนักพูดที่กวางชอบแล้วเขาดันชื่อเดียวกันกวางก็ส่งไปแล้วบอกว่าเฮ้ยแบบเราชอบ คนแบบนี้มากเลยอะผู้ชายคนนี้คือแบบเท่มากแบบเป็น role model ของเราเลยแล้วพอเขาเปิดอ่านตึ้งตึ้งผู้ชายก็บอกว่า เขาเท่จริงว่ะเฮ้ยเขาแบบเขาดีเนาะเราก็จะบอกไปว่าแต่สมมุติว่าเขาชื่อเดวิดใช่ไหมเฮ้ยเดวิดเขาดีเนาะเขาเจ๋งเนาะ แล้วเราก็จะพูดไปว่าเดวิดก็เจ๋งเหมือนกันแล้วหมายถึงเขาไม่ได้หมายถึงเดวิดที่เป็นนักพูด คือสมมุติว่าด็อกเตอร์เดวิดอะสมมติกวางส่งด็อกเตอร์เดวิดไปแล้วเขาบอกว่าด็อกเตอร์เดวิดนี่เขาแบบเท่เนาะใช้ได้เลยอะกวางก็จะบอกว่า แต่เดวิดอะก็เท่เหมือนกันนะ ก็คือเหมือนแบบเข้าใจไหมคือชมเขากลับอะคือเราพูดถึงคนอื่นนะแต่สุดท้ายแล้วตบกลับมาที่เขานึกออกปะ อะไรอย่างเงี้ยมันคือเทคนิคทำให้ผู้ชายเขินอะไรอีกที่ทำให้ผู้ชายเขินได้ เช่น ผู้ชายลงรูปออกกำลังกายหรือว่าลงรูปเวลาที่เขาทำงานสมมุติเขาลงรูปเวลาที่เขาทำงานเป็น story ก็ได้นะคะเป็นเวลาที่เขาประชุมงานหรือทำงานอยู่อะ กวางก็จะ แคปอันนั้นแล้วส่งข้อความให้เขาแล้วบอกว่าเฮ้ย I ชอบ you มากเลยอะเวลาที่ you on focus อะหมายถึงเวลาที่ you กำลังแบบ I ชอบ you มากคำว่าชอบมากนี่หมายถึงแบบฉันชอบคุณจังเลยฉันอยากเป็นแฟนคุณไม่ใช่นะ เฮ้ยชอบมากเลยอะเวลาที่แบบเห็นใครโฟกัส แล้วทำงานแบบจริงจังอะโคตรเท่เลย เขินไหมเขิน เขินเขินแน่ๆหรือแม้กระทั่งสมมติว่าผู้ชายกำลังออกกำลังกายฟิตเนสอยู่นะคะเราก็จะแบบว่า แคปอันนั้นอะอันนั้นคือคุยไปได้สักพักแล้วนะแคปอันนั้นแล้วก็ส่งให้เขาดูแล้วบอกว่า ดูดี เขินไม่ต้องพูดเลยว่าแบบ โหเท่มากเลยอะโหกล้ามเป็นมัดเลยเหรออันเนี้ยไม่แพงผู้ชายไม่เขินมันชมตรงเกินไปแต่ถ้าอยากให้เขาเขินอะชมแบบกระปิบกระปอยแต่ทรงพลังก็พูดไม่ถูก <laughs> ชมแบบใช้คำน้อยอะแต่ทรงพลังอะชมแล้วมันโดนแบบจึ๊กมันทำให้เขารู้สึกแบบอึ๊ดอยากได้คำชมอีกแต่รู้สึกว่าคำนี้มันทรงพลังจังเลยอะไรเงี้ยอย่าพูดทุกอย่างหมด พูดครึ่งเดียวแต่ไอ้ครึ่งเดียวนั้นอะทำให้มันทรงพลังที่สุดนะคะเทคนิคนี้นะคะมีในคลาส how to chat แชทยังไงให้ได้ครบตอนนี้ Early Bird ค่ะเหลือ 2,890 บาทอันนี้ราคาใหม่ออกมานะคะกวางไปขอลดราคาทางแอดมินเพราะว่าราคาเต็มจริงๆคือ 4,999 บาทรับแค่100คนแรกถ้าเกิน100คนแรกไปแล้วหลังจาก100คนต้องจ่าย 4,999 บาทเพราะฉะนั้นใครที่เข้าคลาส100คนแรก เดี๋ยวลองมาเสก เสน่ห์โดยการแชทไปด้วยกันแค่ 2,800 กว่าบาทเองแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิน100คนไปแล้วอ่ะจะมาเรียนทีหลังคือ 4,999 แล้วนะราคามันต่างกันเยอะมากเพราะว่ากวางอยากให้ Early Bird เนี่ยนะคะเป็นแบบเหมือนของขวัญของทุกคนอ่ะถ้าใครเป็นนักเรียนกับกวางจริงๆเป็นนักเรียนเก่าจากคลาสเสกเสน่ห์ของกวางเนาะกวางรีบมาลงเลยทันทีเพราะตอนนี้เสกเสน่ห์คนก็300กว่าคนแล้วอ่ะ100คนนั้นน่ะยังไงอ่ะมาแชทแน่นอนโอเคป่ะมาต่อกันที่แชทเพราะว่าแชทเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ผู้หญิงจะต้องเรียนถ้าคุณเรียนในเรื่องแชทได้คุณเข้าใจในเรื่องนี้ เสน่ห์เหลือล้นเสน่ห์เกินต้านเสน่ห์ไม่ไหว <laughs> แต่เป็นเสน่ห์ในแบบที่ถูกต้องนะคะเป็นเสน่ห์ในแบบที่คุณค่าที่คุณคู่ควรอ่ะ เป็นเสน่ห์ในแบบที่ เขาจะมองคุณในทางที่ดีอ่ะ คุณจะเป็นคนที่มี value มีคุณค่า รู้คุยเป็นรู้จักกาลเทศะในขณะเดียวกันก็มีความขี้เล่นมีความเซ็กซี่มีความน่ารักมันต้องมีทุกมิติเพราะฉะนั้นการแชทเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนคอร์สแชทเหมาะกับใครบ้างหนึ่งเลยค่ะ คนที่แบบจีบเขาอยากจะจีบผู้ชายคนนี้ทำยังไงลงได้เลย อันที่สองคือกำลังคุยอยู่แล้วตอนนี้ stage มันเริ่มนี้แล้วคุณกวาง <laughs> เริ่มไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้วค่ะ เริ่มแบบเป็นการแชทวนๆน่าเบื่อน่าเบื่อเหมือนวนในอ่างแล้วค่ะ ลงได้เลย หรือใครที่กำลังเพิ่งเริ่มลงได้เลยค่ะ หรือในขณะเดียวกันนะคะ คลาสนี้นะคะ ใครที่อยากจะเอาคอร์สแชทนี้ไป ปรับ กับคู่ชีวิต หรือกับคนที่แบบเคยห่างหายกันไปแล้วอะแล้วอยากจะดึงเขากลับมา คอร์สนี้ก็ทำได้เหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ ในคลาส how to chat 100 คนแรกให้ครึ่งราคาเลยนะ Early Bird 2,890 บาท แต่ เกิน 100 คนไปแล้ว 4,999 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะ คลาสนี้รับรองว่า แน่นมาก บทเรียนอ่ะตอนแรกวางไว้ 7 แต่ในใจกวางเลยนะ กวางจะให้ 10 กวางจะให้ 10 เดี๋ยวมีไลฟ์ตอบคำถามให้ด้วย เพราะฉะนั้นในทุกคอร์สเวลากวางพูดว่า 7 กวางให้มากกว่า 7 เสมอ ไม่ต้องห่วงหรอก กวางให้แบบไม่กักเลย เอาแบบไม่ต้องมีแชท2แชท3อ่ะ เอาคอร์สแชทแชทเดียวแล้วอยู่เลยอ่ะ กวางจะไม่สอนแบบกระปิบกระปอยอ่ะ ไม่เอาอ่ะ แบบแชทเลเวล1แชทเลเวล2แชทเลเวล3ไม่มี เรียนคลาสนี้ปุ๊บจบปึ้ง ไปแชทเลย โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ราคา 2,890 บาทตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิน100คน 4,999 บาท ไม่ได้อยู่ที่เวลา อยู่ที่จำนวนคน ถ้าคนเกิน100ปึ้ง คนที่101จ่าย 4,999 ทันที เพราะถือว่าให้สิทธิ์คนที่มาจองเรียนก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ